เอาละครับออกจากคลิปนี้ไปได้แล้วไม่มีไททันที่6ให้คุณดูหรอกครับเกอ อะไร ออกไปได้แล้วครับไม่มีอะไรให้ดูแล้ว แน่ ยังจะดื้ออีก ก็บอกว่าไม่มีอะไรให้ดูแล้วไงครับผม เฮ้ยโอเคครับผมยอมแพ้แล้วให้ตายไททันฉบับย่อตอนที่6กำลังทำอยู่ครับใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ผมก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดูแก้ขัดกันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันในเร็วๆนี้นะครับ ชายชาน
เฮ้ยว่าไงพวกหนุ่มสาว เฮ้ยว่าไงพวกหนุ่มสาว ก็แค่เนี้ยแหกปากซะเสียงแหบเลยกู เรามาที่นี่เพื่อที่จะบอกแผนการที่พวกเราคิดค้นที่พวกเธอจะต้องมีส่วนร่วมด้วย ถ้าแผนการสำเร็จนอกจากเราจะป้องกันกำแพงซีนาไว้ได้แล้ว เรายังสามารถชิงแผ่นดินคืนมาจากไททันได้อีกด้วย เราไม่สามารถบอกรายละเอียดทั้งหมดกับพวกเธอได้ แต่ฉันจะบอกให้ว่าแผนของเราถูกคิดขึ้นโดยทหารเพิ่งจบใหม่ มันก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างที่เราไม่สามารถคำนวณได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับไอ้ทหารใหม่นี่กล่าวสวัสดีนี่เอเลน
หวัดดี
และเรารู้ด้วยว่าพวกเธอหลายคนจะต้องตายกันอย่างอนาถจิต ก็บอกให้รู้กันไว้ มีใครมีคำถามไหม
ครับ พวกเราไม่ทำได้ไหม
ได้ นายอยากถูกยิงใช่ไหม
ฮะ
มีคำถามอะไรอีกไหม ดีมาก เป็นตัวรอดกันให้สนุก